กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง PDR CH นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ World of Thailand อีกแล้วครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง เอ๊ะมองไม่เห็น <laughs> โทษทีฮะ <coughs> อ่า วันนี้ผมจะพามาทำการคราฟลังส้ม ลังเก็บส้มนะครับ แล้วก็ไปเก็บส้มเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนในการคราฟนะครับ ใช้ไม้แปดอันนะครับ ใช่ไหม ใช่ครับ ใช้ไม้ เอ๊ะ ใช้ไม้สิบ สิบอัน โอเคอะ เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันเลย เลยแล้วกันเนาะ วันนี้อยู่กับเพื่อนครับ ตาลิบันนะครับ ตาลิบันซีตัส หนุ่มหล่อแห่งเมือง World of นะครับ หยอกหยอก โอเค เปิดแมปแป๊บหนึ่งนะครับ อืม โอเค อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ขับไปถึงเลยแล้วกันนะครับเนาะ ไป โอเคครับ ตอนนี้มาถึงที่ตัดไม้แล้วเนาะ ก็ขับขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ ตามเส้น จี พี เอส ขึ้นไปเลย ฮึบ ฮึบ รถมันอื่นนะ ซ้อนสองด้วย โอเคก็ขับขึ้นมา ให้ถึงนู่นนะครับ จุดสีแดงข้างบน โอเค นี่เราก็ลงไปนะครับ เพื่อสมัครงานแล้วก็รับอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราต้องเดินมาตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรนะครับ แล้วกด Y สมัครงานปุ๊บ แล้วก็รับอุปกรณ์นะครับ รับเลื่อยนะครับ เพื่อไปตัดไม้ นี้ปุ๊บ เราก็เดินลงไปตรงจุดสีแดงข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมกิน energy กัน energy จะหมด อาหารต่อเลยแล้วกัน จะหมดละ เหลือน้อยเดียว โอเคฮะ แล้วเราก็ไปข้างล่างนะครับ มาข้างล่างนะครับ มาร์กแดงข้างล่างนะครับ ผมชอบแอนิเมชันตอนตัดไม้เซิร์ฟนี้มากเลยนะ คือโคตรเท่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราคอยดูนะครับ ถ้าใครลง อี เอ็น บี มาจะสวยมากนะ ตอนตัดไม้ มีสเก็ตไฟด้วย ยังไง อะโถ นี่ผมใช้ตัวเกมเดิมๆนะครับ ตัดไป เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิต อ่า เป็นเพจนะครับเนาะ เพจ K Gamer นะครับ เขาแจกตัวเกมไว้ ผมเอาตัวเกมมาจากนั่นนะครับ คลิปนี้ ตัวเกม original แต่ว่าเขา ลง mod พื้นฐานมาให้แล้วนะครับ ก็คือสามารถเอามาลง อี เอ็ม บี ได้เลย หรือไม่ก็เอามาลง mod รถ mod skin อะไรเงี้ย ลงได้เลย เขาลงมาให้พร้อมแล้วเนาะ มี mod loader มี คี โอ ครบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตัดไม้ให้ดูยาวๆเลยเนาะ เดี๋ยวดู ผมตัดไม้แล้วก็ฟังเพลงไปเพลินๆแล้วกันเนาะ โอเคครับผม ครู
Turn the bass up. Holy shit. Trapping out the bando. Fuck your squad. Bring it back.
โอเคครับ ก็หลังจากที่ผมตัดไม้เสร็จแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาถอดชุดเก็บอุปกรณ์นะครับ แต่ต้องเอาออกก่อนนะครับ โอเค เอาออกก่อนนะ ถ้าไม่เอาออกเราจะใช้ จี พี เอส ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปคราฟที่ตลาดนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ถึงตลาดเลยแล้วกันเนาะ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าตลาดอยู่ไหน จุดคราฟอุปกรณ์อยู่นั่นนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง อุ้ย ผม <laughs> อ๋อ เขาไม่ให้ขับเข้าไปในโซนตรงนั้นนะครับ มันจะเด้งออกมาอยู่ตรงนี้ครับ เขาห้ามขับรถเข้าไปในตลาดเนาะ กีเบรกไม่ทัน โอเค เราก็เข้าไปในตลาดกันเลย นี่ครับ จุดคราฟมันอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยวจะมาคราฟรังส้มก่อน เพื่อจะไปเก็บส้มต่อ โอเค กดไว้นะครับ ใส่ไม้ไปเลยครับ สองช่อง ผมได้มาสิบพอดีเป๊ะเลยนะ ไม้ กดยูทไปสองช่องเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นรังส้มเนาะ กดสตาร์ทคราฟไปเลยครับ โอเคครับ พอเราคราฟเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่งานเก็บส้มต่อเลย อ่า โอเคครับ ไป เดี๋ยวไปงานเก็บส้มต่อเลยเนาะ ขับรถ เอ๊ะ เดี๋ยวขับรถไปนะครับนะ เอ๊ะ รถอยู่ไหนวะ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนถึงไร่ส้มเลยเนาะ มันไม่อยู่ใน จี พี เอส นะครับเนี่ย งานส้ม โอเคครับ ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้มาถึงสวนส้ม เออ เออ เพื่อน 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 โอ้โห เพื่อน เพื่อนขับรถดีๆก็ได้เพื่อน ใจเย็น โถ่ โอเคครับ พอเรามาถึงจุดแล้วเราก็สมัครงานเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวผมทับออกงานก่อน ทุกครั้งที่เปลี่ยนงานครับ เราจะเสีย ห้าร้อย ต่อครั้งนะครับ อันนี้คืออาชีพหลักนะ ครั้งหนึ่งก็คืออาชีพหลักนะครับ อาชีพเสริมก็คือทำได้ทุกครั้งไม่มีเสียค่าสมัครนะครับ โอเค เอา อ๋อ อันนี้เป็นที่ชั่งส้ม อ๋อ โอเค เราต้องเอาตะกร้าออกมาก่อน น่าจะใช่นะครับ นี่นะครับ ตะกร้ากดยูทเลย ปึ๊บ นี่ไง อ๋อ แล้วก็กดต่อยนะครับ กดต่อยไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเก็บไปเรื่อยๆเนาะ ท่ามันคน <laughs> นะ ท่าโยกอะ เป็นไง หัวโยกอะ ปึ๊บ โอเค พอเราได้ส้มปุ๊บ เราก็ต้องไปชั่งกิโลตรงเมื่อกี้แน่เลย ผมว่าใช่ ใช่ป่าวะ อืม ใช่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  ต้องไปชั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชั่งพร้อมเพื่อนเลย ไป นี่พอมาถึงตรงนี้กด Y นะครับ แล้วมันก็จะ process ให้เนาะ โอเค ก็ลอง process เสร็จนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่ากระเป๋าจะเต็ม โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำไปสักนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็จะไปขาย เดี๋ยวตัดไปตอนที่จะเอาไปขายเลยดีกว่า โอเค โอเค ผมขออนุญาตตัดคลิปเนาะ ตัดคลิปตอนไปตลาดเลย ก็คือเก็บไปเรื่อยๆนะครับ บาย โอเคครับ ตอนนี้ผมมาถึงตลาดแล้วเนาะ โอเค
Turn the bass up.
วิ่งไปไหน ที่ขายส้ม จุดขายส้ม อ๋อ อยู่นี่ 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 โอเคครับ เรามียี่สิบใช่ไหม ขายไปเลย ได้มาสองร้อยสิบบาทนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่ง อาชีพดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมมาให้ติดตามกันท้ายคลิปนะครับ ช่วยดูหน่อยนะครับ เผื่อมีคนสนใจเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ กู๊ดบายครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นกิจกรรม Free Fire นะครับ เกม Free Fire ลงโหมดโซโล่นะครับ รับเงินรางวัล สามร้อย บาทนะครับ ก็คือประมาณว่า ลงโหมดโซโล่นะครับ สมัคร สี่สิบแปด คนนะครับ รับ สี่สิบแปด คนนะครับ ถ้าใครสนใจจะสมัครก็ติดตามเพจเลยครับ เพจ PDR CH ข้างล่างนะครับ จะแจ้งข่าวสารในนั้นเท่านั้นนะครับ ข่าวสารจะแจ้งในนั้นตลอดนะครับ ว่ารายชื่อมีใครบ้างที่ลงสมัครแล้วก็ ทุกอย่างนะครับ จะ จะลงในเพจเท่านั้นนะครับ ก็สามารถติดตามได้หรือไม่ก็ค้นหา เอ้ย โทษทีนะ ค้นหาใน Facebook นะครับ ว่าเพจ PDR CH นะครับ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad. Bring it back. Turn the bass up. Holy shit. Trapping out the bando. Fuck your squad. Bring it back.
Turn the bass up. Holy shit. Trapping out the bando. Fuck your squad. Bring it back. Turn the bass up.
Holy shit.